ฮัลโหลทุกคน สวัสดีนะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง amyoursbuddy นะกับรายการเด็กหิว วันนี้เราจะมาทำเมนูโมจิช็อกโกแลตสอดไส้ช็อกโกแลต แล้วก็โรยผงโกโก้ข้างบนอีก คือฟินมากสำหรับสายช็อกสายช็อกโกแลตนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มวิธีทำกันเลยกันดีกว่า เริ่มที่เอาช็อกโกแลตหนึ่งร้อยกรัมนะให้ดูได้ไหมช็อกโกแลตหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็เราใส่นมข้นนิดหน่อยเพื่อความหวานนิดนึงนะ แล้วก็มีผงโกโก้อีกสิบกรัม เดี๋ยวเอาเราสองส่วนนี้ไปละลาย ให้ให้ไปละลายทำไส้กันก่อนเดี๋ยวไปละลายกันเลยจ้า โอเคนะ เดี๋ยวเราไปทำกันตัวแป้งกันก่อนเลย ตัวแป้งเราจะใช้แป้งข้าวเหนียวทั้งหมด เจ็ดสิบห้ากรัมนะ ใส่ลงไปเลย น้ำตาลทราย สิบห้ากรัม ผงโกโก้อีก สิบกรัม แล้วก็น้ำเปล่าอีก หกสิบห้ากรัม เดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันตั้งแต่ในตั้งแต่ข้างนอกเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตั้งตั้งไฟตอนที่เข้ากันหมดแล้ว โอเคทุกคนหลังจากที่แป้งเราสุกแล้วนะ แล้วก็ไส้เราเย็นเรียบร้อยแล้ว แต่เรามาห่อกันเลยดีกว่า เริ่มแรกนะ เราจะเอา ผงโกโก้โรยบนแผ่นนวดก็ได้ ใครไม่มีอ่าบนโต๊ะก็ได้ แต่ว่าเช็ดโต๊ะให้สะอาดนะ แล้วก็ค่อยโรย เราจะกันแป้งติดนะ ก็จะโรยผงโกโก้ลงไปนิดนึงนะ โรยเสร็จแล้วเราก็เอาแป้งโมจิลงบน ที่โรยได้เลย แล้วเราก็โรยทับอีกทีนึงนะ ผงโกโก้กระจายเต็มห้องแล้วเนี่ย เสร็จแล้วเราก็เอาไม้คลึงอะนวดได้เลย แผ่ได้เลยจ้า แผ่แป้งโมจิไปจ้า อย่าให้บางเกินไปนะ พอได้ที่แล้วก็เอาคัตเตอร์ตัดไปเลยจ้ะเป็นวงกลม ได้มาแผ่นหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาช้อนตักไส้นะ เอาประมาณครึ่งช้อนโต๊ะแล้วกัน โอเคทุกคนหลังจากหลังจากที่เราห่อ อันนี้ห่อแป้งโมจิเสร็จแล้วเราจะมาโรยผงโกโก้กัน หกเลยเธอกระจายเต็มไปหมดอ่าเดี๋ยวเรามาผ่ากันดีกว่า ว่าข้างในจะเป็นยังไง ว้าว นี่คือที่เราผ่าข้างในกันนะ น่ากินมาก นี่ เราลองเอากล่องไปเราลองไปใส่กล่องแพคเกจจิ้งดู ก็น่ารักมากดูสิ ปิดกล่องไป เห็นดูดิ น่ารักเนาะ น่ากินน่ะ ดูดิ เสร็จสักที ได้เวลากินแล้ว เย้ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะ อืม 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 อร่อย อืม แป้งเหนียวหนึบมาก ไส้ก็หวาน แล้วก็มีผงโกโก้เข้มๆข้างบนอีก อร่อยมาก ตอนแรกคิดว่ามันจะเลี่ยน แต่ว่ามันไม่เลี่ยนนะ เพราะว่าเราลดน้ำตาลในส่วนของแป้งลง แล้วก็โรยผงโกโก้เพิ่ม เพราะฉะนั้นส่วนที่หวานจริงๆอ่ะคือไส้ข้างในใช่ปะแล้วมาเจอผงโกโก้ข้างนอกอ่ะ มันก็เข้ม มันก็แบบขมๆอ่ะ อร่อยมาก แล้วแป้งก็เหนียวหนึบ อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยมากๆเลย ทุกคนอย่าลืมทำตามนะ อร่อยมากๆ ก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะสำหรับโมจิช็อกโกแลตนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปทำตามนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย